สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ทุเรียนที่เห็นอยู่นี้คือ1ใน2ลูกนะครับ1ใน2ลูกสุดท้ายของ ฤดูกาลนี้ปีนี้นะครับและเป็น2ลูกแรกของต้นนี้ คือน้องสามนะครับ น้องสาม เมื่อสักครู่นี้เดิน ผ่านในรัศมี 20 เมตรนะครับ ได้กลิ่น หอมฉุยๆของทุเรียนนะครับก็เลยเดินมาดูปรากฏว่า <coughs> ลูกเล็กนะครับลูกตุดเป็ด คู่กันกิ่งนี้ มีความหอมนะครับแล้วก็ ดมดู หอมฉุยนะครับก็เลยเด็ดนะครับเด็ดร่วงกรุบเลยนะครับก็ไป ผ่ากินนะครับ ปรากฏว่า ไม่อยากจะพูดนะครับลูกไม่สวยนะครับ ลูกไม่สวยแต่สุดยอดนะ ได้กินคนละเม็ดแบ่งน้อง2เม็ดกินเองคนละเม็ดนะครับ เพราะลูกมันเล็กมากนะครับแล้วเป็นตุดเป็ด การันตีทุกคนนะครับบอกว่า รสชาติสุดยอดครับ อร่อยมากเนื้อแห้งหวานนะครับ เนื้อแห้งหวาน มันนะครับกลิ่นไม่แรงนะครับ อร่อยมากครับ สุดยอดเลยเริ่มได้มาดูนะว่า น่าจะแก่แล้ว โอ้โหเสียงหลวมมากแล้วนะครับเดี๋ยวจะตัดนะครับ ไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้สุกครับ ดูฮะ เมื่อสักครู่สุกคาต้น อร่อยมาก นี่ขนาดว่าภูไม่อวบเท่าไหร่นะครับผม น้องสาม เดี๋ยวจะตัดทุเรียนน้องสามนะครับ ได้กี่ภู1ภู2ภู3ภู4ภูเล็กๆ2ภูใหญ่นะครับ1ภูกลาง1ภูเล็กนะครับ สำหรับทุเรียนน้องสามปีนี้ เดี๋ยวจะลองตัดอย่างนี้ ตัดเหมือนมืออาชีพก็ได้ไหมเนี่ยก็จับยังไง จับอย่างนี้เหรอ จับ เห็นก็จับอย่างนี้ ดึงออกแล้วดึงเข้า ถ้าอย่างนี้ นั่นไหนจะดีกว่ากัน ว่านี้น่าจะดีกว่านะเวลาลูกร่วงจะได้กระเด็นไปข้างนอก ฮะพอครั้งแรกครับที่ตัดแบบมือเดียว นะครับนี่จะไปบ่มนะครับ เมื่อสักครู่ว่าจะถ่ายคลิปให้ดูเห็น ไม่ถ่ายคลิปลูกนี้ดีกว่าว่ารสชาติจะอร่อยไหมนะครับ แต่เรากินดูแล้วสุดยอดครับ ลูกนี้ไม่เกินพรุ่งนี้ละสุกครับ จะดันนะครับดันไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้า ไม่เหมือนเขาครับ ไม่เหมือนเขาครับ ดันไม่ไปครับ หรือมีดเราไม่คม ไม่เหมือนมืออาชีพครับอ๋อ แม่มันน่าจะได้นะฮะ ปรากฏว่า <laughs> ดันไม่ไป เห็นก็ทำมันง่ายง่ายครับ จะได้ไหมเนี่ย มือหนึ่งจับโทรศัพท์มือหนึ่งจะถ่าย เราไม่ใช่มืออาชีพด้วย ว้าย <laughs> ร่วงจนได้ครับ นี่ลูกไม่ต้นไม่สูงครับ สูงจากพื้นเม็ดกว่าๆนะครับ โอ้ยทำไม่เป็นครับ ดูก็ทำในคลิปใน TikTok เนี่ยโอ้โหทำง่ายเหลือเกินฟุบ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  จับยังไง ทำไม่ถูกครับ ไม่เกินพรุ่งนี้สุกครับ สำหรับลูกนี้ ดูว่า ผิวสากนะครับ ผิวขั้วสาก ขั้วมีความหวานนะครับ หนาม เป็นสีน้ำตาลนะครับ หรือสีชมพูเข้ม ร่องพูลึกนะครับหนามชนกัน ฮะ หนามตรงขั้วเป็นจีบนะครับจีบเข้าไป แก่ นะฮะ แก่แน่นอน 100% ร่องหนามเปลี่ยนสีนะครับ บีบหนามเข้าหากัน นะเด้งนะครับเด้งมือสู้นะครับ แก่แน่นอน 100% ครับ เพราะว่า ลูกคู่กันแน่นเขาสุกคาต้นไปแล้ว อร่อยมากๆนะครับ ไม่เกินพรุ่งนี้ครับ เพราะดูแล้วเนี่ยเสียง คนกรอบนอกนุ่มในได้อยู่ครับเนี่ย นะฮะ กรอบนอกนุ่มในได้เลย แต่เราชอบที่มีกลิ่นหอมๆหน่อยนะครับ กลิ่นหอมออกจากเปลือกถึงจะ อร่อย เนี่ย ทุเรียนบ้านเนิน น้องสาม เป็นลูกปีแรกสำหรับปีนี้เขานะครับ ขอบคุณนะครับที่มีลูกให้กินน้องสามนะครับ สุภตตาลูกดกมากแต่ร่วงหมด น้องสองต้นโน้น ไม่มีดอกให้เห็นแม้แต่นิดเดียว นะครับ น้องสามเล็กกว่าเพื่อนได้กินก่อนเพื่อนเลยนะครับ อ๋อสุดยอด ที่สำคัญคือ อร่อยด้วย